พี่บองครับ
ครับผม
วันนี้ลูกค้ามาจัดเซตอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นเซ็ตบาร์เสริม สามห้าหนึ่งสี่ แล้วก็ที่จับมือถือ
อืม
สองแปดศูนย์ห้าแล้วก็ที่วางขวดน้ำ
ครับ
สามห้าหนึ่งศูนย์ ครับ
อ๋อ นะครับ รถ NMAX นะครับคุณพี่
อ่า
ครับเซต
NMAX NMAX
NMAX นะ
ใช่ NMAX สีเดียวเหมือนที่เราทำคลิปเลย อ่า อันนี้คุณพี่เขาดูทาง
<laughs> นะครับ
TikTok มา
อ๋
อ่าเขาก็เลยเอารถมาให้เราติดเลย
อ ครับคุณพี่ติดตามจากเราจาก
ครับผม
TikTok ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับจาก TikTok ครับ
ขับมาจากไหนพี่
จากเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดครับพี่
โอ้โห ขอบคุณมากคร
ครับผม
ับอ่านะครับ
ครับ
นะครับ ถ้ามาติดตั้งหน้าร้านแบบนี้ก็ ก็ติดตั้งฟรีด้วยนะครับคุณพี่ครับนะ
ใช่
ครับ
ประกอบด้วยอะไรพี่ตัวนี้
อันนี้จะมีบาร์เสริม สามห้าหนึ่งสี่ ครับผมแล้วก็ที่จับมือถือเนี่ย
ครับ
อันนี้ลูกค้าเขามีอยู่แล้วอ่า
อ่า
เราก็อ่ามีขาอะไหล่แบบแฮนด์อันนี้ใส่ให้เขา
อืม
อ่าก็ยึดกับบาร์ได้เลย
อ๋อ ก็คือตอนก็คือตอนแรกลูกค้าใช้แบบกั้นกระจกนะครับ
เป็นการกระจกมาใช่เป็นการกระจกมา
จะเปลี่ยนเป็นแฮนด์ก็ได้ เรามีอะไหล่ขาตัวนี้ขาย
ใช่ ใช่ เรามีขาย
อ๋อ
อ่า ก็เปลี่ยนแค่ขาพอครับผม เพราะที่จับมือถือมันใช้ได้ปกติ
อืม
อ่าแล้วก็ที่วางขวดน้ำสามห้าหนึ่งศูนย์แบบยึดแฮนด์เหมือนกัน
อืมนะครับ ครับ
ครับผม
อืม อันนี้แข็งแรงนะพี่
สามรายการครับ
ครับผม
อืม
ชอบไหมพี่ถูกใจไหม
ชอบครับสุดยอดครับสุดยอดไม่ผิดหวังจาก
โอ้โหขอบคุณ
TikTok
เออ
จัดถุงมือด้วยนะครับถุงมือด้วย
อ๋อโอ้ยขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากร้านเราไปด้วยนะครับเนาะ
รีวิวถุงมือครับ ครับ
ครับ ผม
Motowolf mall บางแวก แปดสิบเก้า นะครับ
ครับ
นี่ ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับ